สวัสดีครับ ช่างแตกจักรพงษ์นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชมช่างนะครับ วันนี้วันที่ 28 ธันวาคมนะครับ ก็นะครับฝากสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับ ก็คือว่าใน Facebook ส่วนตัวนะครับ ช่าง มีการเก็บออมนะครับ กับความเจ็บของช่างนะครับ เจ็บละร้อยเนี่ย เพื่อนๆบางคนเขาคงแบบมันออมใช่หรือเปล่านะครับ วันนี้นะฮะได้มาดูกันนะครับ อันนี้นะครับก็คือ เป็น ออมสินของช่างนะครับ ที่ช่างเก็บไว้ตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคมนะครับ ซึ่งใจของช่างมันดิ่งลงตั้งแต่วันนั้นนะครับ การเก็บออมเนี่ยเวลาเราใช้ชีวิตของเราเนี่ยเวลาเราใช้เงินมาเนี่ยเราต้องมีการเก็บออมนะครับเพื่อนๆนะครับมาดูกันนะครับ ก่อนสิ้นปีนะครับทำไมต้องแคะเพราะว่า เราต้องดูด้วยว่าปีนี้นะเราเก็บออมไว้ขนาดไหนนะครับ ในกระปุกนะครับ ไม่ได้มีการโอ้อวดนะครับ แต่ว่า อยากให้เพื่อนๆได้รู้นะครับ อันนี้ก็คือช่างแพ็คกระปุก ที่เป็นพาสลอนนะครับ ที่เป็น8 8 8 นิ้วเนี่ยนะครับ ไว้ 1 อันนะครับ เพื่อที่จะเก็บออมตั้งแต่ทางค่าซ่อมนะครับ ค่าความเจ็บใจนะครับ แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ช่างมีอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ปีหนึ่งจะได้ขนาดไหนมาดูกันนะครับ มานะครับ อันดับแรกเลย สิ่งที่ช่างจะต้องทำก็คือนะครับ แงะกาวที่ช่างแปะไว้ให้มัน ไม่ต้องการให้ใครมาแคะอ่ะนอกจากช่างนะครับ ต้องแงะออกก่อนนะครับ มันเป็นกาวที่เป็นกาวของช่างนะครับ มันก็เลยทำให้มันเหนียวหน่อยนะครับ ไอ้ที่เห็นขีดๆนี้ก็คือว่า ถ้าเผื่อมีใครมาขยับมันหลุดจากขีดก็คือ <laughs> กลัวคนมาขโมยนะครับ แค่นั้นเองนะครับ เนี่ย ไม่รู้จะได้เท่าไหร่เนาะ ปีนี้นะครับ ลูกสาวจะมานะครับ ก็เลยหาทุนให้เขา มาเลี้ยงเขาก็คือมันเป็นความเจ็บปวดของเรานะครับ ที่ผมทำคลิปมา หลายๆหลายๆคลิปนะครับ เพื่อที่ให้เพื่อนๆช่วย เก็บออมเงินนะครับ หาได้เราก็ต้องเก็บออมได้นะครับ ออกยากมากนะ ไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะครับ ยังไม่เต็มท่อนะครับ แต่ว่าแคะก่อนเพราะว่า เราอยากจะรู้ว่าปีนี้นะครับ ไม่ใช่ปีนี้ดิวันที่ 20 สิงหาก็ผ่านมาแค่ 5 เดือน ผมมีความเจ็บ เคาะออกกระจายเลยนะครับ ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับเนี่ย ยังเหลืออยู่ ยังมี อีก อันนี้จะเป็น ทางค่าซ่อมจักรที่ช่างเก็บหอมรอมริบนะครับ แล้วก็พี่ YouTube นะครับ เขาให้ช่างมานะครับ แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนที่ให้ทิป ที่เวลาช่างไปซ่อมจักรมา มันก็เวลาเห็นไหมครับ เราเก็บก็คือเราได้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ผมเก็บตั้งแต่ 20 สิงหา วันที่ผมมีใจดิ่งลงนะครับ ผมรู้สึกว่าผมต้องเก็บออมแล้วล่ะนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มาโอ้อวด ผมอยากให้เพื่อนๆได้รู้ว่าการออมแล้วก็การหาเงินเนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้ไปเนี่ย ถ้ามันหมดไปมันก็หมดไปเลยนะครับ เราใช้เรามีเงิน 300 เราได้รายได้ 300 เนี่ย เราใช้ 200 แล้วข้อเก็บ100ก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ช่างจะตั้งปณิธานไว้ว่า เวลาช่างเจ็บปวดทรมานในหัวใจเนี่ย ช่างจะใช้คำว่าเจ็บละร้อยนะครับเนี่ยช่างเขียนไว้อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เจ็บละร้อยก็คือว่าช่างแต่ก่อนเนี่ยช่างมีความเจ็บใจของตัวเองนะครับ พอมันเจ็บเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ไปทำอย่างอื่นได้นอกจากที่เราจะเอาความเจ็บของเรามาหยอดกระปุกลงนะครับ นั่นคือปณิธานของช่างนะครับ มันได้แค่นี้แหละนะครับ แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวให้ มันจะมีคนมานับนะครับ ตั้งกล้องดู <laughs> มันร่วงเยอะเลย เต็มเลยปิดพัดลมก่อน มันเยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก่อน ขึ้นมาไม่ใช่คอนเทนต์นะครับเนี่ย ผมพับแบบนี้ก็คือว่าเวลา เราหยอดลงเนี่ย กระปุกเนี่ยนะครับ ที่ผมพับก็คือต้องพับแบบนี้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวปากกระปุกเนี่ยมันจะ ถ้าใช้แบงค์ทางแบงค์เนี่ยลงไปไม่ได้เราต้องพับแบบนี้นะครับ หยอดลงไปก็จะได้เป็นแบบนี้ โอเคนะครับ การออมเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากถึงแฟนเพจทุกท่านนะครับ เวลาใช้ได้เงินมาเนี่ย เราต้องออมบ้างนะครับ แล้วก็ปีหนึ่งเรามาทำแบบนี้ มันก็จะได้เห็น สิ่งที่เราต้องการที่จะให้เรา ได้รู้ว่าสิ่งที่เราออมไว้เนี่ยมันมีค่าขนาดไหนนะครับ โอเคมาตั้งกล้องไว้ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องปิดกล้องแล้วเรามานับกันดูว่าเท่าไหร่เขาจะได้รู้ว่าเราไม่ได้สร้างคอนเทนต์เนาะ วิวหายไปเท่าไหร่ไม่รู้ มาตรงนี้เลยดูเอา
ข้อยหยุดไว้ก่อน หลายนาทีโพด
ใช่ไหม
มัน5 นาที
โอ้เป็น10ก็ยังลงได้เลย
ข้อยหยุดไว้
เอาจะหยุดใช่ไหม
อืม
เอามาเดี๋ยวฉันจะอันนั้นมันมาแล้วเจ้านับเลยนะครับ มาเดี๋ยวจะให้นับ
อันนี้มันร่วงจริงๆ
ลงเยอะเลย
นี่มีใบหนึ่งอยู่เนี่ย
เห็นไหม เอามาเดี๋ยวให้นับนับไปเลยครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันจะเปิดกล้องใหม่ เดี๋ยวค่อยหาช่างมันนับก่อนเดี๋ยวช่าง <laughs> วิดีโอนั้นยังไม่หยุดนะได้เป็น10 นาทีโอเค แล้วเรากดเปิดตรงไหน
กดต่อนี่
สีแดง
เนี่ย
โอเคนะครับมานับกันเลยนะครับ มีผู้ช่วย ฝั่งนู้นจะเป็น จักรนะครับแต่ตอนนี้นะครับ ที่ช่างบอกให้เพื่อนๆออมหมายถึงว่านะครับไอตัวที่ช่างที่เพื่อนๆเห็นก็คือเป็นแบงค์ร้อยนี่ก็คือว่านะครับเวลาช่างเจ็บใจเนี่ยช่างเจ็บใจวันละ20 บาทเนี่ย5 วันเนี่ยก็ได้100นะครับช่างก็เลยแลกแบงค์ร้อยเนี่ยมาเพื่อหยอดกระปุกนะครับประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวให้ คนช่วยนับเนี่ยเขาให้ปึกละ10 ใบแล้วกันนะครับแบงค์ร้อย10 ใบ จะได้รู้ว่าตั้งแต่20 สิงหาที่ช่างเจ็บใจมาเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้กี่ใบไม่รู้ เขาเริ่มนับแล้ว <laughs> อันนี้ก็คือเป็นห้องที่ช่างใช้ ในการซ่อมจักรนะครับก็มาเป็นห้อง นับแล้ว ใบข้างๆ เจ็บละร้อยมันช่วยได้นะครับอันนี้แค่20 สิงหานะถ้าผมเก็บสะสมมาตั้งปีหนึ่งผมว่าผมได้เยอะแน่ๆเลย ครับแล้ว เอาเร็วๆหน่อยสิจ๊ะคนนับเงิน
มันเยอะ
<laughs> ล่วงลงไม่รู้จะขนาดไหนเมื่อกี้ตอกลงล่วงแล้ว <laughs> ก็ดีนะครับสำหรับการออมนะครับเพราะว่าเพื่อนๆครับเพราะว่าเราทำงานมาเนี่ยนะครับปีหนึ่งเราไม่รู้ว่าเราออมขนาดไหนได้ขนาดไหนอยู่ในธนาคารแล้วยังกดออกมาได้แต่อันนี้คือผม ใช้กระปุกในการปิดตายนะครับ เราอยากจะหยอดความเจ็บเราลงไปขนาดไหนเราก็หยอดเข้าไปนะครับลองดูว่ามันได้ขนาดไหน สองพับแล้ว เร็วกว่านี้หน่อย1 2 3 4 5เลย
ไม่ต้องถ่ายไอ้นี้มันจบหรอ
ไม่เป็นไร เราได้หลายนาที เขาอยากจะรู้ว่า มันได้เท่าไหร่ไง
ไม่ถึงหมื่นหรอก
ไม่ถึงหมื่นมันก็เป็นเงินออมเราไง
ก็นั่นแหละพูดหมายถึงมันไม่ถึงหมื่นหรอก ประมาณ7,000
ใช่ไหม 7,000 ออมตั้งแต่20 สิงหาเนี่ย
หนึ่ง
5 เดือนเนี่ย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
คลิปสด มันจะถึง 7,000 ไหมเนี่ย
ไม่ถึงหรอก ได้3,000เอง
กล้องฝั่งนู้นเนี่ยเห็นแต่หลังคุณภรรยานะ อ่ะเลื่อนเงินไปที่ว่ามันทำยากเพราะว่าช่างเป็นคนพับเองนะครับถ้าไม่พับเนี่ยมันจะใส่กระปุกไม่ได้เขาก็เลยคลี่ยากนะครับ กราบขออภัย นับคนเดียวด้วย เห็นเงินเยอะด้วย ไป อันนี้ก็กราบขอบพระคุณ แฟนเพจนะครับหรือว่า ช่างเย็บนะครับที่อุปการะคุณช่างนะครับบางร้อยของช่างเย็บเนี่ยก็มาอยู่ในนี้แหละครับ ปีหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยช่างได้จาก ได้งานซ่อมจากมาที่เป็นงานนอกนะครับที่เป็นงานส่วนตัวของช่างเนี่ยช่างก็จะมาเก็บสะสมไว้ในนี้นะครับเพื่อนๆนะครับซึ่งการออมเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับ ชีวิตเราในปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีการออมเลยเนี่ยนะครับมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยไม่รู้จุดยืนของเราก็คือเงินมาเท่าไหร่ก็คือใช้หมดนะครับวันนี้วันที่28 ธันวาคมนะครับช่างก็เลยถือโอกาสในการที่จะมาแคะกระปุก สิ่งที่ช่างได้มีความเจ็บนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเจ็บแล้วเนี่ยเราหยอดความเจ็บลงในกระปุกเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะครับจากวันที่20 สิงหามาจนถึงเดือนธันวาเนี่ย ในระยะเวลา5 เดือนเนี่ยเจ็บวันหนึ่ง100เราก็หยอดลงเจ็บวันหนึ่ง200เราก็หยอดลง200ถ้าเผื่อใครไม่มีเงินนะครับก็คือเราก็ต้องหาแหละนะครับถ้าเผื่อไม่หาแล้วไม่ได้งานพิเศษเนี่ยเราก็จะไม่มีเงินหยอดกระปุกเพราะว่าเดี๋ยวนี้ในกรุงเทพนะครับเพื่อนๆกรุงเทพจริงๆแล้วเนี่ย นะครับกรุงเทพจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้เงินเยอะนะครับแล้วก็แต่ละวันเนี่ยเราต้องใช้เงินเยอะมากในการที่เราจะดำเนินชีวิตต่อไปนะครับเพื่อนๆถ้าเราไม่มีเงินออมเนี่ยมันจะทำให้เรา ไม่มีจุดยืนในการทำงานนะครับแล้วก็จะไม่มีกำลังใจปีหนึ่ง แค่ทีหนึ่งก็ได้นะครับแต่อันเนี้ยช่างเริ่มทำแบบนี้มาตั้งแต่20 สิงหาช่างทำมาแค่5 เดือนเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมว่าช่างจะได้เท่าไหร่นะครับลองดูนะครับมันจะมีคนนับอยู่ตอนนี้นะครับ มา เขานับจนเขาปวดมือแล้วมั้งตอนนี้แต่ไอตัวที่มันร่วงลงอยู่ข้างล่างเนี่ย
เก็บหมดแล้วมั้ง
ไม่แน่ใจเดี๋ยวนับไปก่อนตอนนี้นะครับให้เขานับไปก่อนนะครับเขาบอกว่าเก็บหมดแล้วมั้งนะครับ <laughs> เดี๋ยวนับตรงนี้ให้มันยอดแบบ ได้เท่าไหร่นะครับ การออมเป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะออมแบบไหนเนี่ยเอาคอนเทนต์ของช่างไปใช้ก็ได้นะครับเรารู้สึกว่าเราเจ็บใจเนี่ยเราก็หยอดลงเจ็บละร้อยเนี่ยมันทำให้เราช่วยมันช่วยให้เรารู้ว่าปีหนึ่งเรามีความเจ็บขนาดไหนนะครับเราก็จะมาดูกันว่าเรามีความเจ็บขนาดไหนเนาะนะครับ นะมีคนนับด้วยนะครับเขาเหน็บไปแล้วผมรู้สึกว่ามัน โอ้โหมันเป็นปึกเลยนะแบงค์ร้อยเนี่ยนะครับ
มีใครจะแลกไหมคะ
มีใครจะแลกไหมคะเขาบอกมีแต่แบงค์ร้อยนะครับเพราะว่าช่างเจ็บละร้อยเนาะ ใช่
สี่ หลงอะนับไปนับมาหลง ห้า
ถือว่าผัวเจ็บขนาดไหนอ้าวไป
เจ็บ เจ็บหรือว่าเก็บ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บละร้อยไง
เจ็บเรื่องอะไร
มันมีหลายเรื่องโอ้ยอย่าเพิ่งพูดในคลิปเลยเจ้าเอ้ยให้นับอ่ะ เท่าไหร่แล้วอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10เศษ200
เฮ้ยเสีย200เอามานี่ก่อน
ไม่ต้องหย่อนหรอก
กินเหล้า
ไม่ กินเหล้า
มาทีนี้เท่าไหร่ ปึ๊บนะครับอันนี้ก็คือคลิปสดเนาะนะครับฝั่งนู้นก็คือให้เขาบันทึกมานะครับไอ้200มานี่
เออเออ เอาทำดี
มัน
จะเกียบหมื่นมั้ยเนี่ย
ไม่แน่ใจ
ปึกละพัน
ใช่มาลองเหน็บดูแล้วกันนะครับเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะครับผมสะสมมาแค่เดือนสิงหาคมวันที่20นะครับมันจะได้เท่านี้นะครับถ้าเรามีการออมนะครับ1
สอง
มาผมให้ดูเลย โยหันหน้าไปฝั่งโน้นด้วยเนาะ สามเต่าให้เขาดูนะครับ
หนึ่งสอง สาม
นับมาเลยครับ
สี่
ครับผม
ห้า
ครับ
หก
ครับผม
เจ็ด
7ครับผม
แปด
8ครับผม9นะครับเห็นไหมครับ
เก้า
อันนี้คือ 9,000 ที่เป็นแบงค์ร้อยนะครับเพื่อนๆรู้ไหมฮะว่าผมสะสมมาตั้งแต่20 สิงหานะครับเราต้องตั้งปณิธานในการออมของเรานะครับแล้วมันก็จะได้แบบนี้เนาะปีใหม่เทือ ปีใหม่เทือ มาเก็บเทือหนึ่งบอกแล้วมันจะออกภาษาอีสานซ้ำนี่แหละครับ ประมาณนั้นเอาย่อไป โอเคครับผม
หอม
ไม่ใช่คอนเทนต์นะเรื่องจริงนะครับปิดด้วยปิดวิดีโอ